ขออนุญาตแนะนำประวัติและผลงานของท่านผู้อำนวยการดิเรก ศรีโยธา ผู้อำนวยการโรงเรียนสันติวิทยาสรรพ์ ผู้อำนวยการดิเรก ศรีโยธา เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เป็นบุตรของคุณพ่อสบู่และคุณแม่สิมมาศรีโยธา ซึ่งท่านทั้งสองได้เสียชีวิตแล้ว มีพี่น้องร่วมบิดามารดาคือ นายทักษิณศรีโยธา ประกอบอาชีพเกษตรกรรม นายประนอมศรีโยธา อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศสาม นางสาวบังออนศรีโยธา รองผู้อำนวยการโรงเรียนสันติวิทยาสรรพ์ พันตำรวจตรีเสนีศรีโยธา สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรปากคาด จังหวัดบึงกาฬ นางวิไลวรรณศรีโยธา พนักงานราชการ โรงเรียนบ้านพุยเด้งสันติสุข คู่สมรสคือ นางสมควรศรีโยธา ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนสันติวิทยาสรรพ์ มีบุตรสองคนคือ นายปฐพีศรีโยธา กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สี่ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี และนายชลธารศรีโยธา กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สอง คณะครุศาสตร์ สาขาศิลปศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนภูกระดึงวิทยาคม จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาเกษตรกรรม จากวิทยาลัยเกษตรกรรมชัยภูมิ จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาเกษตรกลวิธาน จากวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา วิทยาเขตเกษตรลำปาง จบการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะครุศาสตร์ สาขาเกษตรกรรม จากสถาบันราชภัฏเลย จบการศึกษาระดับปริญญาโทครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ประวัติการรับราชการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรก ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ที่โรงเรียนบ้านโนนรังวิทยาสรรพ์ อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ย้ายมาดำรงตำแหน่ง ครูโรงเรียนบ้านดงน้อย อำเภอผาขาว จังหวัดเลย ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ย้ายมาดำรงตำแหน่ง ครูโรงเรียนบ้านหัวขัว อำเภอผาขาว จังหวัดเลย ปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบเก้า ได้รับการบรรจุและแต่งตั้ง เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนภูกระดึงวิทยาคม อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ย้ายมาดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการโรงเรียนสันติวิทยาสรรพ์ อำเภอผาขาว จังหวัดเลย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง บรรจุและแต่งตั้ง เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพองหนีบ อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ย้ายมาดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนโนนสว่างโศกนกไก่นา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ย้ายมาดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาเหมือดแอ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ย้ายมาดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนวังทรายขาววิทยา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ย้ายมาดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนผาอินแปลงวิทยา และในโอกาสที่จะเข้ารับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนสันติวิทยาสรรพ์ ขอขอบพระคุณคณะครู บุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา ลูกๆนักเรียน โรงเรียนผาอินแปลงวิทยา ที่ให้ความรัก ความเมตตา ให้ความร่วมมือในการทำงาน จะเก็บความทรงจำที่ดีนี้ไว้ เป็นกำลังใจในการทำงานต่อไป หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผู้อำนวยการดิเรก ศรีโยธา จะเป็นความทรงจำที่ดีสำหรับทุกๆคน
ทางที่โรยเอาไว้ด้วยขวากน้ำถูกแหลมคม ทิ่มแทงจนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมอยากเย็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคน ยังยืนยันจะไม่ท้อใจในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทาง วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน อย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความผิดพลั้งเป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิตเริ่มต้นที่คำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว บทชีวิตของเรา เราจะทำให้มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรัก เธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางและที่ที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย
ยินดีด้วยค่ะกับท่านผอ.ดิเรก ศรีโยธานะคะเป็นผอ.ที่น่ารักที่สุดตั้งแต่ทำงานมาเป็นคนที่สิบเอ็ดนะคะจำไว้นะคะว่าเป็นคนที่สิบเอ็ดค่ะว่างๆคิดถึงกันก็โทรหากันนะคะ
ท่านผอ.ดิเรก ศรีโยธาท่านเป็นคนที่ มีความสุขุมนุ่ม ลึก
รักนะคะท่านผอค่ะ
ท่านผู้อำนวยการดิเรก ศรีโยธาเป็น คนที่มีความสามารถมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีมีอัธยาศัยไมตรีที่ดีครับ
ท่านผอ.เป็นผู้ใหญ่ใจดีค่ะ
ท่านผู้อำนวยการดิเรก ศรีโยธาเป็นผู้บริหารที่ให้เกียรติให้โอกาสให้อภัยและก็ใส่ใจผู้ใต้บังคับบัญชาค่ะสุดยอดค่ะ
โชคดีนะคะมีความสุขมากๆค่ะอย่าลืมกลับมาเยี่ยมพวกเรานะคะ บ๊ายบาย
ยินดีด้วยนะคะที่ได้ย้ายกลับบ้าน
รักนะคะท่านผอ.ขอให้โชคดีนะคะ
ครับผอ.เป็นคนใจดีครับใจดีมากๆด้วยครับ
ท่านผอ.เป็นแบบอย่างที่ดีกับลูกน้องครับ
ท่านมีความเป็นกันเองครับ
ท่าน มีความ เอ็นดูลูกน้องครับ
รักท่านผอ.ครับ
ยินดีด้วยครับ
ขอแสดงความยินดีกับท่านผอ.ดิเรกด้วยนะคะที่ได้ไปปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้อำนวยการที่โรงเรียนสันติวิทยาสรรพ์ครับ สำหรับผมนะครับก็ขออวยพรให้ท่านผอ.นะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรที่ให้ผมใช้บริการ นะครับ สามารถติดต่อหาผมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ขอบคุณครับ
ชีวิต
รักมากมายโชคดีนะครับ
แต่หัวใจ ของคน ยังยืนยันจะไม่ท้อใจ ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่ลง
และขอถือโอกาสนี้ ขอบพระคุณ คณะผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ลูกๆนักเรียนโรงเรียนสันติวิทยาสรรพ์ ที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นเป็นกัลยาณมิตร และขอสัญญาว่าจะตั้งใจปฏิบัติหน้าที่สืบสานงานต่อจากท่านผู้อำนวยการจักรพงษ์แถลงกันอย่างเต็มกำลังความสามารถสืบไป